หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน ตามล่า เต54 ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 3 สิงกองพูดขึ้นขณะที่จิบกาแฟกับจ่าดาวเหนือและเพื่อนนายทหารอื่นๆใน TOC บ่อยไหมครับที่มันเล่นกับเราแบบนี้ก็บ่อยว่ะแล้วเราไม่ตอบโต้บ้างเลยเหรอครับมันคนโง่ถามแต่จ่าดาวเหนือก็ต้องถามคนถูกถามหัวเราะแล้วจึงตอบ ของเรายิงไม่ถึงมันว่ะ คนถามเข้าใจทันทีว่าฝ่ายเรากำลังเผชิญกับปืนใหญ่ขนาด130มิลลิเมตรที่มีระยะยิงไกลสุดเกือบ30กิโลเมตร สิงกองสั่งการให้ชุดทำงานแผนที่ของฐานปืนใหญ่ออกไปสำรวจตำบลกระสุนตกแล้วคำนวณหาที่ตั้งปืนเหล่านั้นมา เราพิสูจน์ทราบที่ตั้งมันทุกครั้งหรือเปล่าครับ จ่าดาวเหนือนั้นด้วยความที่ตนเองเป็นทหารปืนใหญ่เหมือนกันทราบดีว่าทหารปืนใหญ่มีวิธีการคำนวณหลุมระเบิดเพื่อหาพิกัดที่ตั้งของปืนที่ยิงมาได้ เราก็ทำทุกครั้งแหละจ่าว่างๆไปดูสะเก็ดกระสุนที่พวกเราเก็บมาก็ได้ แล้วมันใช้ที่ตั้งยิงที่เดิมทุกครั้งหรือเปล่าครับไม่ว่ะมันเปลี่ยนตลอด จ่าดาวเหนือเงียบไปชั่วครู่ความคิดบางอย่างเริ่มเกิดหัวหน้าครับผมคิดว่าถ้ามันเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ไปไหนตอนไหนได้มันก็ต้องเคลื่อนย้ายรถถังได้ใช่ไหมครับ เรื่องเส้นทางเนี่ยภูมิประเทศคงไม่เป็นปัญหาว่ะแต่เสียงของมันละจ่าก็ตอนที่มันระดมยิงมานี่ไงครับเสียงปืนใหญ่จะกลบเสียงของมันได้หมดผมว่าเราน่าจะลองเช็คไปที่ฐานอื่นดูบ้างก็ได้นะครับเวลาเดียวกันนี้ฐานอื่นถูกระดมยิงบ้างหรือเปล่า อันนี้เข้าท่าว่ะจ่า สิงกองหัวหน้าใหญ่ฐานซีบรายอมรับความคิดแล้วสั่งการให้สอบถามไปยังฐานสตริงเลย์ซึ่งเป็นฐานปืนใหญ่เหมือนกันแต่อยู่ห่างไปทางใต้ประมาณ10กิโลเมตรและฐานสกายไลน์ที่ต่อไปจากฐานสตริงเลย์อีก10กิโลเมตรเหมือนกันแล้วคำตอบก็มีมาในเวลาเพียงไม่ถึงนาที ในคำตอบนั้นจ่าดาวเหนือต้องใจหายวาบนั่นก็คือทั้งสตริงเลย์และสกายไลน์ที่อยากรู้นั้นต่างก็โดนโจมตีเหมือนกันและพร้อมกันด้วยโดยฐานสกายไลน์ดูจะโชคร้ายกว่าใครทั้งหมดเพราะกระสุนนัดหนึ่งตกลงที่ขอบฐานทำให้กำลังพลคนหนึ่งต้องได้รับบาดเจ็บ หัวหน้าครับผมคิดว่าการที่มันยิงผิดๆไม่ลงกลางเป้าหมายมันต้องมีเบื้องหลังอะไรสักอย่างผมไม่อยากเชื่อนะครับว่าผตน.หรือสอย.ของมันจะแก้ไขตำบลกระสุนตกแค่นี้ไม่ได้ มันก็น่าจะเป็นอย่างที่จ่าว่านะแต่ผมก็ยังคิดไม่ตกว่ามันต้องการอะไรที่แน่ๆก็คือมันเฉียดหน้าเฉียดหลังแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะ จ่าดาวเหนือนั้นคิดอยู่แล้วว่าปืนใหญ่ของเวียดกงกำลังยิงหาหลักฐานตำบลกระสุนตกนั่นเองหากมันจะทำการยิงแบบจู่โจมหรือทำลายเป้าหมายเมื่อใดย่อมกระทำได้ทันทีโดยกระสุนนัดแรกแล้วตามด้วยการรวมอำนาจการยิงจากปืนใหญ่ทุกขนาด แต่ความคิดอันนี้จ่าดาวเหนือก็ไม่ได้พูดออกมาเพราะมันเหมือนกับการรู้มากเกินตัวในขณะที่ตัวเองเป็นเพียงจ่าสิบเอกจึงสู้ระงับเอาไว้ก่อนดีกว่า หัวหน้าใหญ่ครับวันนี้ผมอยากขอพิกัดปืนใหญ่ของมันที่คนของเราคำนวณออกมาผมอยากจะไปที่นั่นวันนี้เลยบางทีอาจจะมีอะไรแปลกๆที่เราคาดไม่ถึงให้เห็นบ้างก็ได้ครับเอาสิจะไปวันนี้เลยเหรอครับ เป็นอันว่าตอนสายของวันนั้นนักล่ารับจ้างในภารกิจล่ารถถัง เต.54 ทั้ง 12 คนต่างทยอยกันเดินทางออกจากฐานซีบราตัดเข้าทิศทาง 125 องศาโดยประมาณ จากระยะที่ประมาณได้ด้วยการวิเคราะห์หลุมระเบิดซึ่งพอทราบได้ว่าปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตรชุดนั้นอยู่ห่างในระยะ 15 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองซึ่งมันน่าจะรู้ผลกันเลยภายในค่ำวันนี้ นักล่ารับจ้างทั้งชุดตัดขึ้นสันเนินแม้จะอ้อมวกไปวนมาก็ต้องยอมเพราะต้องการศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเส้นทางบนนั้นและบริเวณรอยต่อระหว่างสันเนินลูกต่างๆสิ่งที่ต้องการพบเป็นอย่างมากอันดับแรกก็คือมีเส้นทางใดบ้างที่พอจะให้ยานพาหนะที่เป็นยานยนต์ขนาดใหญ่แล่นไปได้บ้างเท่านั้นเอง กระทั่งเที่ยงวันเฮลิคอปเตอร์ของซันไรส์บินมาบนความสูง 20,000 ฟุตเพื่อรับรายงานข่าวสารจากชุดปฏิบัติการทางพื้นดินและเพื่อการแก้ไขข้อขัดข้องที่อาจจะมี บนเส้นทางเหล่านั้นพวกนักล่ารับจ้างเริ่มใช้ความระมัดระวังมากขึ้นหลักฐานต่างๆที่แสดงว่ามีคนบางจำพวกใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นร่องรอยของการมาพักการหุงหาอาหารหรือแม้แต่เศษสิ่งของเหลือใช้ จากการที่ได้พบเห็นชุดลาดตระเวนของศัตรูในพื้นที่เป็นสิ่งยืนยันได้แล้วว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นได้มาเยือนถึงถิ่นเสือเข้าแล้วดังนั้นความไวและการชิงความได้เปรียบเท่านั้นที่จะช่วยให้บรรลุภารกิจในการเดินทางครั้งนี้ได้ พวกเขาทั้งหมดต้องหลีกเลี่ยงการปะทะอย่างสิ้นเชิงแม้โอกาสจะอำนวยก็ต้องปล่อยไปเพราะยังไม่ต้องการเปิดเผยการมาของพวกตนนั่นเองในความคิดนั้นอยากจะทำหลายๆอย่างเป็นต้นว่าเดินทางต่อไปจนกว่าจะพิสูจน์ทราบที่ตั้งปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตรของมันได้หรือดับสูญไอ้พวกลาดตระเวนเวียดกงเสียเลยหรือแกะรอยไอ้พวกลาดตระเวนมันไปเพื่อดูว่ามันจะไปทำอะไรที่ไหนหรือจะดักจับเป็นพวกลาดตระเวนเอาตัวมารีดข่าวในข้อหลังนี้ดูจะมีปัญหามากเพราะทั้ง 12 คนไม่มีใครมีความรู้เรื่องภาษาเวียดกงเวียดนามเอาเสียเลย จ่าดาวเหนือเลยต้องตัดสินใจเลือกเอาข้อแรกคือพิสูจน์ทราบที่ตั้งปืนใหญ่ของมันให้ได้ บ่าย 4 โมงกว่าแล้วของวันนั้นที่ทั้ง 12 คนมาถึงที่หมายที่ต้องการแม้ในบริเวณนั้นจะไม่มีปืนใหญ่ที่อยากจะเห็นหรือทหารเวียดกงที่อยากจะเจอรอคอยอยู่แต่ร่องรอยต่างๆยังมีพอให้เห็น คนที่เป็นทหารปืนใหญ่มาก่อนนั้นจะเข้าใจได้ทันทีว่าจุดนี้เคยเป็นที่ตั้งยิงของปืนใหญ่มาก่อนรอยดินที่ถูกขุดเพื่อฝังพลั่วรางปืนรอยแม่แรงกดลงบนพื้นรอยล้อรถลากปืนรอยล้อของปืนหรือแม้แต่รอยย่ำเท้าของคนจำนวนมาก ร่องรอยเหล่านั้นแม้จะพยายามกลบเกลื่อนแต่ก็ไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมอย่างธรรมชาติของมันได้พื้นที่ตอนนั้นเป็นที่โล่งชายดงทึบซึ่งพอจะมีความกว้างเพียงพอที่จะใช้ปืน6กระบอกทำการตั้งยิงแบบตั้งเรียงหน้ากระดานได้ยอดไม้ข้างหน้ากับยอดเขาที่ห่างออกไปไม่มากนักเชื่อว่าปืนใหญ่ของเวียดกงต้องยิงออกยกลำกล้องขึ้นสูงที่ภาษาของทหารปืนใหญ่เรียกว่ามุมยิงใหญ่ ทั้งนี้ต้องยกมุมยิงของลำกล้องให้สูงกว่ายอดที่กำบังนั่นเองจ่าดาวเหนือใช้เข็มทิศวัดมุมสกัดกลับแล้วโอนลงในแผนที่เพื่อหาพิกัดที่ตั้งของฐานปืนใหญ่แห่งนั้นไว้รอรายงานให้ทางฐานซีบราและฐานอื่นๆทราบต่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วจ่าดาวเหนือสั่งถอนกำลังออกจากพื้นที่นั้นทันที หยุด ตามมันไปไหมวะตามสิพี่เล็กตามพี่แล้วมึงจะตามไปหาพ่อไงวะจ่าดาวเหนือตอบย้อนไปเอ้าแล้วถ้าพี่ไม่ตามพี่จะปล่อยมันไว้ทำไม นั่นเป็นคำถามจากไอ้หมอมนแสดงว่าทุกคนในชุดพร้อมและต้องการจะตามไอ้พวกปืนใหญ่นั้นไปให้ถึงที่มาเดี๋ยวกูว่าให้ฟัง พวกมึงนี่มันล้วนแต่ฉลาดในเรื่องโง่ๆทั้งนั้น ข้อแรกนะมึงจะไม่มีทางเข้าถึงตัวปืนมันได้เลยมันต้องระวังป้องกันอย่างเข้มงวดกูว่าระยะ500เมตรแน่ข้อ2มันต้องใช้ปืนใหญ่นั่นแหละขยี้พวกเราให้ถล่มจมดินไปเลยและข้อ3ถึงเราจะรู้ที่ตั้งที่ซ่อนปืนของมันแต่มึงจงเชื่อเถอะว่าไอ้ที่ซ่อนปืนของมันน่ะอาจเป็นถ้ำหรือซอกหลืบหินที่เราไม่มีทางใช้อาวุธอะไรทำลายปืนใหญ่มันได้ถ้าเราขืนแหย่มันมีหวังถูกมันตามล่าถลกหนังหัวแน่และข้อสุดท้ายมันไม่ใช่ภารกิจเว้ย พวกเราว่ารถถังนี่มันต้องอาศัยปืนใหญ่คอยช่วยยิงคุ้มกันหรือเปล่าวะ จ่าดาวเหนือเป็นคนถามขึ้นขณะก้มๆเงยๆอยู่กับแผนที่อีกครั้ง มันก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละพี่ไอ้เล็กเป็นคนเสริมต่อ ก็ถ้างั้นมันควรอยู่ในรัศมีการยิงของปืนใหญ่สิวะมันไม่ควรไกลเกิน30กิโลเมตรใช่ไหม จ่าดาวเหนือใช้ระยะยิงไกลสุดของปืนใหญ่ขนาด130มิลลิเมตรของมันเป็นเกณฑ์ในการคิดแล้วใช้ดินสอไขทำวงกลมที่มีรัศมี30นิ้ววางลงบนแผนที่มาตราส่วน1:50,000นั้น แล้วมันจะอยู่ตรงไหนของมันวะ จ่าดาวเหนือต้องใช้ความคิดอย่างหนักอีกครั้งเพราะภาพที่ปรากฏในแผนที่นั้นไม่มีลักษณะภูมิประเทศช่วงไหนเลยที่แตกต่างกันทั่วบริเวณที่วงกลมหมายเหตุเอาไว้ล้วนมีแต่ภูเขากับดงดิบเหมือนกันไปหมดไม่มีทุ่งนาบ้านเรือนผู้คนไม่มีถนนหรือหนองน้ำว่าทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็นอนพักกันก่อนไม่ดีหรือวะ ทั้งหมดจึงตัดสินใจตั้งฐานพักลอยในยามค่ำคืนบริเวณนั้นหลังอาหารค่ำไม่มีอะไรทำดีไปกว่าการนอนไม่มีการอาบน้ำแปรงฟันไม่มีเพลงฟังไม่มีเรื่องพิเศษอะไรที่จะมาคุยกันอีก ในห้วงความคิดคำนึงของแต่ละคนต่างทบทวนความรู้ความสามารถจากประสบการณ์ การใช้รถถังเพื่อทำการรบนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกำลังทหารราบเข้าร่วมด้วยทั้งรถถังและกำลังทหารราบก็ต้องอยู่ในระยะยิงสนับสนุนของปืนใหญ่อีกด้วยแล้วรถถังมันอยู่ที่ไหนล่ะ นั่นคือคำถามในใจของทุกคนความเชื่อมั่นที่พอจะมีอยู่ก็คือลำห้วยที่ลึกชันลำคลองแม่น้ำที่กว้างไกลหรือในดงทึบที่เต็มไปด้วยไม้ใหญ่ย่อมไม่สะดวกนักที่รถถังจะเคลื่อนที่เข้าไปทำอะไร คิดอะไรไม่ออกเห็นจะต้องพึ่งบก.ไว้ก่อน เล็กขึ้นยอดไม้ติดสายอากาศทีวะครับพี่ ไอ้เล็กอาสาทันทีโดยไม่มีข้อแม้คว้าปลายสายอากาศพร้อมบูสเตอร์ปีนขึ้นสู่ยอดไม้อย่างรวดเร็วโดยที่ความมืดของยามค่ำคืนไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่ประการใดกระทั่งทุกอย่างพร้อม Sunrise จาก North Star เปลี่ยน Sunrise จาก North Star เปลี่ยนจาก Sunrise เปลี่ยน จ่าดาวเหนือใช้เวลาคอยไม่นานนักเสียงจากบก.ควบคุมที่ทุ่งไหหินก็ตอบกลับมาจำได้ว่าเป็นเสียงของพันตรีโรเจอร์เอง เฮ้ซันไรท์ตอนนี้ผมมืดแปดด้านเลยนะสงสัยผมจะหาไอ้รถถังหาเหวอะไรของคุณไม่เจอนอสตาอย่าเพิ่งท้อแท้สิค่อยๆคิดก็ได้ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน Tango Foxtrot 417326โอเคคุณอยู่ในตำแหน่งที่สวยมากเลยนะสวยห่าเหวอะไรละเมเจอร์พิกัดทุกพิกัดมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละผมไม่เข้าใจมันจะสวยงามอะไร จ่าดาวเหนือพูดแกมด่าเข้าไปอีกทางวิทยุพอเริ่มเกิดอาการฉุนเฉียวเข้าแล้ว เอาน่านอสตาผมเชื่อมือคุณเสมอครั้งนี้ก็เหมือนกันถึงแม้ผมไม่ได้ไปด้วยนะแต่ผมเชื่อคุณก็ต้องทำได้แน่ตอนนี้ผมมีข้อมูลบางอย่างให้คุณคิดว่าต้องมีประโยชน์นะโอเคว่ามาเลยซันไลท์ โอเคนอสตาเมื่อเช้านี้เครื่องดักฟังของเราที่จุด16พิกัด296528บนเนิน860ดักฟังเสียงขบวนยานยนต์ประมาณ20คันได้ความดังของคลื่นเสียงมันดังมากกว่าความดังของคลื่นเสียงรถยนต์ธรรมดานะผมอยากจะเชื่อว่ามันเป็นในสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นี่แหละหรือคุณว่าไงเปลี่ยน ผมไม่ว่าไงหรอกเพราะรู้อยู่แล้วคุณต้องให้ผมไปที่นั่นคุณจะให้ผมไปคืนนี้หรือรอพรุ่งนี้เช้า จ่าดาวเหนือแกล้งประชดประชันกลับไป พรุ่งนี้ก็ทันหน้านอสตาว่าแต่มีอะไรรายงานเพิ่มเติมหรือผมช่วยอะไรบ้างไหมเรื่องย้ายคุณช่วยมีเยอะแยะเลยแต่สิ่งที่ผมต้องการอย่างที่สุดในตอนนี้นะอยากให้คุณค้นหาที่ตั้งของไอ้รถถังนรกให้ผมหน่อยจะได้ไหมเรื่องเล็กนะนอสตาเมื่อวานผมเห็นมันจอดอยู่ที่เมืองเลนินกราดประมาณ700คันเห็นจะได้ถ้าคุณทำลายมันได้ทางเราจะให้รางวัลคันละ1 ล้านเหรียญเลยโอเคไหม God damn Cheers จ่าดาวเหนือด่ากลับไปทางวิทยุแล้วจบการติดต่อคำด่าที่มีไปในวิทยุนั้นใช่ว่าทั้งสองจะโกรธจะเกลียดกันก็หาไม่มันเป็นแต่เพียงการระบายออกของความในใจขณะที่ต้องมีความตึงเครียดเพราะคิดอะไรไม่ออกเสียมากกว่าซึ่งเรื่องนี้พันตรีโรเจอร์ก็เข้าใจดีไม่ถือสาอะไรอยู่แล้ว สายวิทยุปล่อยให้ค้างไว้อย่างนั้นก่อนกะว่ารอให้รุ่งเช้าค่อยปลดมันลงมาคำตอบจากบก.ควบคุมทำให้จ่าดาวเหนือเริ่มเกิดความสว่างขึ้นมีความคิดขึ้นมาแม้ว่าคำตอบจะไม่เคลียร์นักแต่ก็ยังดีกว่าที่จะทนมืดแปดด้านอยู่อย่างเดิมแล้วชั่วเวลาไม่ถึงนาทีที่เอนตัวลงนอนความรู้สึกก็จากไปพร้อมกับการหลับไหล